กลางร่ม
กลางร่ม
กลางร่มกลางร่ม
มันเข้าใจไหมเนี่ย
Yes sir yes sir กลางร่ม
กลางร่ม ชูชีพ
ชูชีพอะ
ชูชีพ
ชูชีพอะ
ชูชีพชูชีพ
ไอ้ห่านี่ ให้เอาลมออกมา นี่
ร่ม
ล่มล่มล่ม
โน่โน่
no no no
ยิงล้อให้หมดเลย
ยิงล้อ ร่ม
ล่ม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 
เข้าใจยังเพิ่งเข้าใจควาย
เอ้า
เย้
Yeah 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 yeah
เข้าใจ
yeah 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 yeah.
ถ้าเข้าใจก็มีปัญหา คนละภาษาไง
พี่เพื่อนนะพี่
คนละสายพันธุ์ ไม่ทันละกูขึ้นก่อนนะควายกะจะชนควาย
ไปแล้วจ้า
เอ้ามันน็อก โดนระเบิดตัวเอง ใช่ป่ะดูที่ป้ายป่ะเมื่อกี้
ร้อยเบอร์สี่เป็นคนเฝ้าข้างล่าง
ทำไมมันไม่ยิงข้างบนวะควาย
เฮ้ย airdrop อยู่ฝั่งนู้นพี่ airdrop อยู่ตรงนี้เลย
ฮะพอเรานั่งตรงนี้แหละโอกาสมาแล้ว
มุม airdrop เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีโอกาสผมอะ เสา
เรียบร้อย
โอ้สวยสวย
มันมาร์กอะไรวะ ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยแถวเนี้ยแถวเนี้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วต้นไม้ต้นไม้นี่ต้นไม้นี่ยิงให้หน่อย
มือตาย
ตาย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 
สวย
ต้องยิงเข้าหัวผมเลย มีรถมากเลย
เอาไม่ตายชิบหาย
สวยสวย
สองพี่
ตายยังตายยัง
สวย
ตายพี่
โดนไฟแล้วว้า
สวยเอ้าโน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 
กูขึ้นรถแล้วทำไมไม่ไป
โอ้โห โอ้โหเหี้ยเลย
โอ้ขับรถทำไม ถอยหลังไป
น้อง โอ้ยมันขับรถถอยหลังด้วยเว้ย
ว่า
วะ
ขอให้ได้ไก่พี่ อืม อ๋อ
โอ้ย ไก่ต้องมาแล้วพี่ไก่ต้องมาหลังเข้านะหลังเข้านะ
ลอยไหมอ้อม
หลังก็มีนะหลังก็มีนะ
เฮลอะไร
ชุบได้อยู่พี่
เอ้ย
Sorry, sorry.
เที่ยวอะไรเฉย
เฮ้ย สามเหรอ
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
ได้พี่ สวยพี่
เออ ระเบิดใส่มัน
หมดหมดหมด โอ้โห